สวัสดีค่ะทุกคนแม่มิมนะคะ วันนี้แม่มิมมีผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กน้อยจะมาแนะนำอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Little Chomper เจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นคุณหมอทันตแพทย์ หรือคุณหมอฟัน ซึ่งคุณหมอเองเนี่ยได้เป็นคุณแม่แล้วก็ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาสำหรับลูกๆ หาเกี่ยวกับผดน้ำลายผื่นน้ำลายแก้มแล้วก็แผลเวลาน้องฟันจะขึ้นนะเนาะคุณหมอก็เลยได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราไป zoom in detail ของผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็น Organic Teething Gel นะคะ ช่วยลดอาการคันเหงือกของน้องนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปค่ะ นี่พอแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้ค่ะทุกคน นี่แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะ ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เนี่ย100%ออร์แกนิกแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ด้วยนะคะ นี่100%วีแกนค่ะนั่นหมายความว่าไม่มีส่วนประกอบจากสัตว์เลยนะคะ นี่ปริมาณสุทธิ 15 กรัมเดี๋ยวเราขออนุญาตค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาแกะกล่องผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 กันเลยนะคะ Little Chomper Organic Cheeky Cream ช่วยลดผื่นที่เกิดจากน้ำลายของเด็กๆนะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวครีมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะ เนื้อครีมแบบนี้นะคะ ก็ใช้ทาบริเวณแก้ม ได้เลย นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้กันนะ นี่มาเลย เดี๋ยวเราก็จะมาลองทาครีมกันของคุณหมอกันนะคะ นี่เริ่มจากตัวนี้นะตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะทาที่แก้มได้เลยค่ะ เพราะว่านี่เราก็ทาที่แก้มเปิดฝาแล้วพร้อมทาอยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นอันนี้ นี่แล้วก็บีบนิดนึงแล้วก็ทาได้เลยค่ะ ถือค่ะ ส่วน Teething Gel นะคะ เราบีบแล้วก็ทาที่ปากน้องได้เลยค่ะปากจิ๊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 กนี่ รสชาติดีค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ